สวัสดีค่ะ พบกับปอปอนะคะ กับเกม Day Dream นะคะ Forgotten Sorrow นะคะ เดี๋ยวเรามาต่อกับ chapter ที่ 4 กันนะคะ ใช่ไหม รอบที่ 4 แล้วปะ <laughs> ตอนนี้ก็หนีออกมาจากรังแมงมุมได้เป็นที่เรียบร้อยแล้วนะคะ รู้สึกว่า <sighs> สดชื่นเหลือเกินนะคะ วายมิลกังหันลม สวยมากเลย เรากำลังจะมุ่งหน้าไปประภาคารใช่ปะ จาก chapter ที่ 1 หรือ 2 จำไม่ได้แล้วนะคะ โอ้ รู้สึกมีความสุขแทนน้องจัง โอเคค่ะ เหมือนเราจะต้องมาไขปริศนากันต่อ อ๋อ อันนี้เอาไปได้นี่ใช่ไหมะ นี่ไง แล้วทีนี้จะขึ้นไปยังไงวะ พี่หมี อ๋อ มานี่หน่อย ขึ้นได้ไหม โอเค มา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  ไม่ต้องโดดลงมา มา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  อึ๊บ ชึ่งป้าย โยนบันไดมาให้หน่อย แล้วเดี๋ยวนะ แล้วเราเอาจักรยาน แปลว่าเราต้องไปควบคุมข้างบนวะ แบบ เขาเรียกว่าอะไรวะ แบบตัวควบคุมอยู่ข้างบนนะฮะ ไป เกาะห่วงมา เฮ้ย รู้สึกว่าเป็นเกมพัซเซิลชิลๆก็วันนี้แหละนะคะ สามารถโยนได้ปะจับได้ปะ จับไม่ได้ โอเค ขอโทษ เฮ้ย เครื่องบิน มันต้องเอาไปใช้ทำอะไรสักอย่างแน่เลยอะ อันนี้เราจับได้ไหมอะ ไม่ได้หรอ อันนี้คือฆ่าตัวตายนะคะ <laughs> การที่มีเครื่องบินยังอยู่แปลว่ามันต้องแบบเอาไว้ทำอะไรสักอย่าง อ๋อ ทางนี้ไปได้นี่ มีรอยลากนะ ตอนนี้เห็นรอยลากแล้ว What? คงไม่ได้ให้ไปทางนี้ใช่ปะ เอาพี่หมี <laughs> พี่หมีหล่น แป๊บนึงนะ คือปออะ เอ้า คือปอพอจะรู้กลไกบางอย่างว่ามันเป็นการแบบ เป็นการหมุนกับเฟืองอะแหละ แต่ว่า ข้างล่างมันไม่หมุน แปลว่ามันไม่ได้ติดกับกังหัน ถูกไหม แป๊บนึง ปอขอดูตรงนี้ก่อน คือพี่หมีลงไปได้เหรอวะเมื่อกี้ อุ้ยนี่ไงได้แล้ว เอาได้เฉย โอเค อันนี้คือสิ่งที่เราอยากจะมานะคะ นี่ไง หมุนแล้ว โอเค เอ้า ล่วง โทษ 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 นี่เราต้องไปดึงใหม่ไหมเนี่ย เอาใหม่ โอเค เราเซฟจากตรงที่เราทำให้มันหมุนได้แล้วนะคะ อันนี้ผลักได้เหรอ ตอนนี้มันขึ้นมาชั้น2ได้แล้วใช่ไหมคะ อุ้ย ปอแค่กำลังสงสัยว่าทำไมอันนี้มันถึงไม่หมุนทั้งที่อันข้างล่างมันหมุน ใช่ไหม เฮ้ย อ๋อเดี๋ยวพี่หมี พี่หมี เฮ้ย ในที่สุดว่ะ แล้วเราไปยังไงอะ ติด เดี๋ยวนะ นี่เหรอ เฮ้ยโหนได้จริง เดี๋ยวเอาใหม่เอาใหม่เอาใหม่ เฮ้ย แล้ว ปล่อยยังไง เฮ้ย เอาว่ะ ไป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 พี่หมี ไปด้วยกัน ไปด้วยกัน อันนี้มันจะเข็นได้แบบอันนั้นไหมอะ แบบมันมีที่จับให้เข็นอะไรเงี้ย คงไม่หรอกมั้ง ไปดูตรงนั้นดีกว่า ชู่ชู่ชู่ โอ้โห โอ้โห เหลือจะเชื่อ เอาจริงดิ เฮ้ย โคตรสุด อ๋อ ขอโทษ ใบกำกับการบินไม่ค่อยดีเท่าไหร่ อันนี้บินขึ้น ก็คือต้องประคองรถ ให้ขึ้น โอเค อ๋อ แล้วคือมีลมด้วยนะประเด็น อ๋อ ขึ้นสูงมากก็ไม่ได้ เอาแต่ใจจังวะ <laughs> อ่าโอเคโอเคโอเค ว้าว ไม่คือตอนนี้เราต้องไปทางไหนวะ โอ้โหภาพโคตรสวย เพราะว่าเรา อาจจะต้องลอดใต้สะพานไปปะ อันนั้นคือทางลงไหมอะสีเขียวๆอะเอาว่ะ ดูมีความหวัง ไงขับลอดใต้สะพานด้วย เอ้าปอบังคับไม่ได้ ไม่เราคือจุดหมายปลายทางเราต้องไปตรงไหนอะ นี่ไง ทางนี้ แล้วยังไงต่อ เฮ้ย ทาง เจอทาง เอาว่ะ มึงช่วย save ไปหน่อยได้ไหม save หรือยัง เออเฮ้ยในที่สุดเราก็ได้ checkpoint ใหม่อ่ะ อะไรอ่ะ อ๋อ หินถล่มแล้วเราไปขับโดนหินถล่มทำไมวะ ไม่เมื่อไหร่เราจะผ่านจากจุดนี้อ่ะ ปอไม่ชอบเล่นแบบนี้เลยอ่ะ บังคับยากอ่ะ หินเขย่าอยู่ข้างหน้านะคะ เราต้องขับแบบ โอ้เขย่าเขย่าเพียบเลย เอาว่ะ โอ้โหเขย่าแบบ จอยเขย่ามากตอนนี้ เอาว่ะ โอ้โห ปอปอแอร์ไลน์บินไม่ได้ก็ปล่อยตาย เฮ้ย save แล้วเว้ย โอ้ย โอเค แม่งเอ้ย ได้ถ้ำอีก อ้อ มืออ่ะ มันเป็นมือ อ๋อ เราต้องน่าจะต้องขับแบบให้มันลอดมือไปปะ โอเค โอเค โอ้โห ซาวมาเลย แป๊บนึงนะ เดี๋ยวเราต้องขับให้รอดมือไปนะคะ ปอเพิ่งรู้ว่าเครื่องบินแม่งกดต่ำได้ด้วย โอเค กดต่ำ กดต่ำดันลง กดต่ำดันลง โอเค คนเรามันจะไม่เรียนรู้อะไรเลยเหรอวะ อุ๊ย โอ้ยมันเร่ง มันเร่งมากเลยอ่ะ แบบมันเร็วขึ้นอ่ะ โห ยากอ่ะ เมื่อไหร่กูจะผ่านจากจุดนี้เนี่ย มีไฟฉายเข้ามาแล้วนะคะ
1 hour later.
ปอหมดแรงจะกดแล้วอะเอาจริงๆ เกมแย่มาก <laughs> เกมแย่มาก เขามาเล่นเกม puzzle นะเว้ย ไม่ใช่ผจญภัย adventure เฮ้ยเอาจริงๆปอเหนื่อยมากเลยอะปอสามารถเอาไปต่อ part ต่อไปได้ปะ เฮ้ย ผ่านว่ะ จอยสั่นจนมือปอชาไปหมดแล้วจริงๆนะ มาถูกทางไหมเนี่ย โอเค ถูกทางอยู่ แต่ว่าตอนเนี้ยทางมันมืดมาก โอเค โอ้โห ถ้ามึงจะขนาดนี้ พายเรือไหม ว่ายล่ะ ลงจากรถเถอะ เฮ้ย จอยอยู่สั่นแล้ว เฮ้ย auto save มาว่ะ เฮ้ย ทางออก ปอบอกเลยนะคะว่า ปอเป็นผู้หญิงที่มีความอดทนมากๆเลยนะคะ อุ๊ย รีบๆพัง เด็กผู้หญิง อ๋อ ต้องลงเองเหรอ โอเคค่ะ ตอนนี้ก็มีเด็กประหลาดเอาพี่หมีของเราไปนะ เดี๋ยวปอก็จะหยุดคลิปไว้เท่านี้ โห ปอโคตรอยากให้ดู footage ของคลิปนี้เลยนะคะ แม่ง คือแบบ อยากจะหันไปดูดบุหรี่ <laughs> อยากแบบ ไม่เครียดมาก คือต้องบอกก่อนว่าไอ้ฉากการร่อนด้วยเครื่องร่อนอะไรอย่างเงี้ย ปอเคยเจอในเกม It Takes Two มาแล้ว แต่ว่าตอนนั้นน่ะ มันจะเป็นการเล่นระหว่างสองคนใช่ไหมคะ ปอกับเพื่อนปอ แต่คนที่ขับอ่ะคือเพื่อนปอเว้ย ซึ่งตอนนั้นน่ะเราสองคนอ่ะไม่มีใครขับเครื่องร่อนผ่านไอ้ช่องหินอะไรต่างๆนานาได้นะคะ ต้องไปเรียกน้องของเพื่อนมาช่วยเล่นให้ที่เขาแบบว่า มีประสบการณ์การเล่นเกม FPS นะคะ แบบประสบการณ์การเล่นพวก ไอ้เกมสงครามที่แบบต้องใช้การบินใช้อะไรอ่ะ คือให้เขามาเล่นให้ เพราะว่าปอกับเพื่อนน่ะเล่นไม่ผ่าน ขู่คือแม่งแย่มาก อันนี้คือแม่งหนักกว่าเกมนั้นอีกอะเพราะว่าเกมนั้นมันยังแบบว่าทำทางไว้ให้แล้วอะว่าทางข้างหน้าเราจะเจอกับอะไร แต่อันนี้คือแบบว่าอยู่ๆหินก็ถล่มอยู่ๆหินก็แบบตกลงมาอะไรอย่างเงี้ย โอ้ เครียดมากนะคะ เป็นการเล่นเกม puzzle ที่เครียดที่สุดในชีวิต <laughs> มันไม่ใช่สิ่งที่เราถนัด ถ้ายังไงเดี๋ยวเจอกันใหม่คลิปหน้านะคะ วันนี้ปอลาไปก่อน สวัสดีค่ะ
เอ้ยบังคับยาก
ไม่รู้มีหน้าที่ยิง
อุ้ยมีติดเทอร์โบด้วย
เอาบังคับธรรมดาก่อน
โคตรยากเลยกดลงเท่ากับขึ้นกดขึ้นเท่ากับลง กดลงเท่ากับขึ้นกดขึ้นเท่ากับลงเออกดลงเท่ากับขึ้นกดขึ้นเท่ากับลง กดลงเท่ากับขึ้นกดขึ้นเท่ากับลง
โอ๊ย
ไม่ต้องเร่ง speed เลยนะ กดขึ้นเท่ากับลง
ป้าต้อง speed ต้อง speed
โอ้ โอ้ย ยากอ่ะเดี๋ยวโอ้ย
เก็บทุกโค้ง
โอ้ย
เก็บทุกโค้งป้า
พาเวียนหัวเลย โอ้ยยากชิบหายอันนี้ยอมรับเลยยากจริงแต่เล่นมา
เก็บทุกโค้ง
เจ็บโค้งเออเหมือนปอเมื่อกี้นี่เลยวะ เฮ้ย กดลงเท่ากับขึ้นเนี่ยมันสับสนตรงนี้ไง รอบนี้ไปซ้ายรอบนี้อยากไปซ้าย
<laughs>
ยาก
เฮ้ย ปั๊มต้องเร่ง
แม่งทุบโต๊ะ
ที่เดิม ที่เดิม ป่าต้องเอาให้ผ่าน ไม่งั้นพวกเราจะไม่ได้ไปต่อ
เอาต้องฟังเสียงด้วยไหม เอา เสียง Star Wars
โอ้ย
เฮ้ย
ป่าสุดยอ
มาว่ะ เอามาต่อมาเรื่อยต่อ
ด
โอ้โหต้องเรียกเทพมาบังคับ
ป่าสุดยอด